คนที่กำลังมองหาอาชีพเสริม คุณลองฟังผมนะครับ ทุกวันนี้ ทุกบริษัท ส่วนใหญ่เขาวิ่งหาร้านโชห่วย ร้านโชห่วยก็เป็นร้านเหมือนห้างเล็กๆประจำหมู่บ้าน คุณ ลองเปลี่ยนความคิดนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาอาชีพเสริม คุณลองทำสินค้าอะไรก็ได้ที่คุณทำเป็น คุณทำแล้วมีความรู้สึกว่ามันอร่อย แต่เน้นให้สินค้าที่ มันไม่เน่าไม่เสีย มันมีอายุ อยู่ได้หลายวัน ลองดูนะครับ เนี่ยขนาดบริษัทใหญ่ๆ บริษัทอัมพลฟู้ด กะทิชาวเกาะ ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาขายแต่ กะทิชาวเกาะ เดี๋ยวนี้ ขนมก็มี น้ำเนี่ยน้ำอะไรเนี่ย เขาก็ขายอยู่นะขนม บางตัวเขาไม่ได้ทำเอง เขาก็ไปรับสินค้าของโรงงานอื่นมาเอามาเป็นพันธมิตร อย่างนี้มันเป็นแบบนี้นะ คนส่วนใหญ่เดินเข้าไปร้านโชห่วย มีแต่เข้าไปซื้อ ลองเปลี่ยนความคิดสิ อยากมีอาชีพเสริม เปลี่ยนความคิดดู จะเอาอะไรไปขาย ร้านโชห่วยดี จากผู้ซื้อเป็นผู้ขาย หาลูกค้าไปเรื่อยๆหาลูกค้าไปเยอะๆทำอะไรเป็น แคบหมู หนังปลาทอดเป็นไหมหนังไก่ ข้าวเกรียบกุ้งข้าวเกรียบปลา แล้วแต่คุณอะนะทำขนมโดนัท มีนะ บางคนไปนั่งขายตลาดนัดอย่างเงี้ย ทำโดนัททำทองม้วนทำนางเล็ด นั่งขายตลาดนัดก็นั่งขายไป เราก็ทำเผื่อด้วยทำเผื่อเอาไปส่งร้านโชห่วย จะเป็นอาชีพเสริมหรืออะไรก็ได้ ลองดูนะ แนะนำแบบนี้แหละ ผมเคยไปเดินตลาดนัด เห็นเขาทอดโดนัทเขาถามเขาว่า ทำไมไม่ทำไปส่งตามร้านโชห่วยด้วยอ่ะเขาบอกไม่มีเวลา ผมก็งงนะ นั่งขายของตลาดนัดทอดโดนัทใส่ถุงเอาไว้5 ถุง 10 ถุงแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ รอลูกค้ามาซื้อพอของหมดก็เติม แล้วทำไมคุณไม่ทอดไปเรื่อยๆล่ะทอดไปเรื่อยๆทอดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องให้มันเสียเวลา ทอดให้มันดูเยอะๆวางร้านให้มันดูเยอะๆเหลือไม่เป็นไรอ่ะพอเหลือพรุ่งนี้ก่อนที่จะไปขายของตลาดนัด เราก็ไปส่งตามร้านโชห่วย อาจจะส่งถูกหน่อย เราขายตลาดนัดเราขาย10 บาท ไปส่งร้านโชห่วย8 บาท กำไรหายเอ้ากำไรหายก็ช่างมันเป็นอาชีพเสริมมีรายได้เพิ่ม ทำให้เรา มีงานเพิ่มขึ้นไม่ต้องว่างงาน ทุกคนคิดยังไงลองคิดดู ลองดู จาก ที่เดินเข้าไปซื้อของในร้านโชห่วย ลองเอาอะไรไปขายร้านโชห่วย บางคนดูช่องสหภูถั่วแผง พูดแต่ขนมแผงขนมแผง ทุกคนก็เลยอยากทำขนมแผง ลองเปลี่ยนความคิดดู เปลี่ยนเป็นทำอะไรไปส่งร้านโชห่วยดี